โอ้ย ถ้าได้เห็นภาพนี้ บอกเลยว่าต้องขยี้ตาดูใหม่อีกรอบ เพราะสิ่งที่เห็นกับข่าวที่ออกไปนี่มันคนละเรื่องเดียวกันเลยค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวานช่วงบ่ายๆ มีชาวต่างชาติเขาโพสต์ภาพบรรยากาศสดๆ ร้อนๆ จากสนามบินสุวรรณภูมิโซนขาเข้า ดูแล้วนึกว่ามีงานแจกทอง หรือดาราฮอลลีวูดมาลงเครื่อง เพราะคนแน่นเอียด แน่นแบบไหล่ชนไหล่ แทบจะขี่คอกันเดินออกมาเลยค่ะคุณพี่ ที่ตลกและน่าแซวสุดๆ ก็คือความย้อนแย้งของสถานการณ์นี่แหละค่ะ คือช่วงนี้ข่าวสารบ้านเมืองเราในสายตาชาวโลกเนี่ย มีทั้งข่าวปะทะชายแดน ข่าวสถานการณ์ตึงเครียด ดูน่ากลัวเหมือนกำลังจะมีหนังสงครามฟอร์มยักษ์ฉายอยู่หน้าบ้านเราใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนขวัญอ่อน คงรีบยกเลิกตั๋วและนอนคลุมโปงอยู่บ้านไปแล้ว แต่ตัดภาพมาที่ความเป็นจริงเมื่อวานนี้เหล่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขา ด้อนท์ แคร์ สุดๆ ค่ะคุณพี่ เหมือนข่าวพวกนั้นเป็นแค่ลมพัดผ่านหู ขนกันมาเหมือนนัดกันไว้ แบกเป้ ลากกระเป๋าใบเท่าบ้าน เดินหน้าเข้าไทยกันอย่างมั่นใจ ราวกับว่าเสียงปืนที่ชายแดน คือเสียงประทัดงานวัดต้อนรับพวกเขาอย่างนั้นแหละค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะคุณพี่ ในขณะที่ข่าวพาดหัวตัวไม้ว่า ตึงเครียด แต่ในสนามบินนี่คือ ตึงเปรี๊ยะค่ะ คนแน่นจนกางเกงจะปริ มองไปทางไหนก็เจอแต่หัวคนหลากสี หลากภาษา ยืนต่อคิวรอประทับตาเข้าเมืองกันยาวเป็นงูเลื้อย แววตาแต่ละคนดูมุ่งมั่นมาก ประมาณว่าต่อให้ข้างนอกจะบู้บี้กัน ฉันก็จะกินผัดไทย หรือดุมดูมไม่กลัว กลัวไม่ได้นวดแผนไทย คือใจสู้กันมากๆ ยอมใจเลยจริงๆค่ะ เห็นแล้วอดขำไม่ได้ว่าพลังแห่งการอยากเที่ยวไทยนี่มันชนะทุกสิ่งจริงๆนะคะ แม้แต่ข่าวสงครามก็ยังหยุดยั้งความอยากกินต้มยำกุ้งของพวกเขาไม่ได้เลยค่ะ แถมบรรยากาศในภาพเนี่ยมันฟ้องเลยว่าเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเราน่าจะคึกคักสวนทางกับข่าวลือสุดๆค่ะ เพราะปริมาณคนที่หลั่งไหลเข้ามาขนาดนี้ เจ้าหน้าที่ตมคงปั๊มตรากันจนมือหงิก เหงื่อตกกีบกันไปข้างนึงแน่นอน เป็นภาพที่เห็นแล้วทั้งขำทั้งปลื้มใจแทนคนไทยนะคะ ว่าบ้านเรานี่มันมีเสน่ห์ดึงดูดระดับทำลายล้างจริงๆ ต่อให้โลกภายนอกจะมองว่าน่ากลัวแค่ไหน แต่พอถึงเวลาจริงๆ ไทยแลนด์ก็ยังเป็น the best ในใจนักเดินทางเสมอ มากันแน่นขนาดชนิดที่ว่ายุงยังไม่มีที่บินแทรกเลยค่ะ พอไปส่องคอมเมนต์ชาวต่างชาติมาแล้ว บอกเลยว่าคดีพลิกค่ะ พลิกแบบตีลังกาสามตลบ เพราะไอ้ที่เรานึกว่าเขาจะสรรเสริญในความใจกล้าบ้าบิน ที่กล้ามาเที่ยวประเทศที่มีข่าวปะทะกันตูมตามเนี่ย เปล่าเลยค่ะ พวกชีไม่ได้โฟกัสเรื่องระเบิดหรือเสียงปืนที่ชายแดนแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่พวกเขาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว กลับกลายเป็นการแซวเรื่องสมรภูมิที่แท้จริง ที่ชื่อว่าตมสุวรรณภูมิต่างหากล่ะคะ คอมเมนต์ส่วนใหญ่คือขำและแสบมาก อ่านแล้วต้องร้องซีดแทนเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ชาวเน็ตต่างชาติเขาเมาส์กันให้แซดเมื่อ ความกล้าหาญที่แท้จริงของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ไม่ใช่การมาเที่ยวโซนสงคราม แต่คือการกล้ามายืนต่อคิวตอมอที่ยาวจนมองไม่เห็นหางแถวต่างหากละค่ะ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ได้เจ็บแสบมากประมาณว่า สงครามที่ชายแดนน่ะไกลไป แต่สงครามแย่งกันปั๊มพาสปอร์ตเนี่ยของจริงอยู่ตรงหน้า บางคนก็แซวว่า นี่ไม่ใช่แถวรอเข้าเมืองนะ นี่มันแถวรอรับถุงยังชีพหรือเปล่า คือเขาขำกันมากว่าข่าวปะทะกันโครมครามที่ชายแดนน่ะ ดูจิ๊บจ้อยไปเลยเมื่อเทียบกับความทรหดที่ต้องยืนขาแข็งรอคิวเข้าเมืองเป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วยังมีพวกสายตลกโปกฮาที่บอกว่า เนี่ยผู้กล้าที่แท้จริง ไม่ใช่กลัวลูกหลงนะ แต่กลัวไม่ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงมากกว่า หรือพวก you รู้ไหม skill การเอาตัวรอดที่สำคัญที่สุดในไทยตอนนี้ ไม่ใช่การหลบกระสุน แต่คือการกลั้นฉี่ตอนต่อคิวตอมอคือมันกลายเป็นเรื่องโจ๊กที่น่ารักน่าหยิกไปเลยค่ะคุณพี่ เหมือนเขารู้ทันว่าไอ้ข่าวที่ออกไปว่าน่ากลัวน่ะ ของจริงมันไม่ได้ขนาดนั้น เพราะแหล่งท่องเที่ยวหลักๆ เนี่ยยังชิลเวอร์ ปลอดภัยไร้กังวล พวกฝรั่งที่เคยมาแล้ว หรือกำลังจะมาก็เลยช่วยกันคอมเมนต์แก้ข่าวให้เสร็จสรรพว่า Don't worry อย่ากังวลไปเลย พื้นที่อันตรายมันมีแค่นิดเดียว ที่เหลือคือสวรรค์ชัดๆ ใครไม่มาคือพลาด คราวนี้เลยบังเกิดคัมภีร์เอาตัวรอดฉบับชาวเน็ตต่างชาติกันต่อ บอกเลยว่าอ่านแล้วขำจนท้องแข็ง เพราะแต่ละ trick ที่เขาแนะนำกันเนี่ย นึกว่ากำลังวางแผนปล้นธนาคาร หรือเล่นเกมวิ่งวิบากมากกว่าจะมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ เริ่มจากเคล็ดลับการผ่านด่านอรหันต์ตมที่เขาเมาส์กันให้แซดว่าเป็นภารกิจระดับชาติ อย่างแรกเลยที่เขาเน้นย้ำกันหนักมากชนิดที่ต้องใส่ดอกจันล้านดวงคือ กฎแห่งความเร็วแสงค่ะคุณพี่ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกเพื่อนร่วมชาติว่า ทันทีที่ประตูเครื่องบินเปิด you ต้องวิ่ง วิ่งเหมือนมีซอมบี้ตามหลัง ห้ามแวะฉี่ ห้ามแวะถ่ายรูป ห้ามแวะดูดบุหรี่เด็ดขาด คือต้องพุ่งตัวไปที่ตอมอให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะถ้าช้าแม้แต่วินาทีเดียว you อาจจะเจอทัวร์ลง ทัวร์จริง ๆ ที่เป็นกรุ๊ปทัวร์นะคะ แล้วชีวิตจะหาไม่ ต้องยืนรอจนรากงอกแน่นอน บางคนถึงกับแซวว่า นี่คือออกกำลังกาย cardio ครั้งแรกในปีของฉัน เพื่อแลกกับการได้คิวแรก ๆ ค่ะ ส่วนอีกเคล็ดลับที่พวกสายเปย์เขาขิงกันก็คือ บัตรเบ่งหรือบริการ Fast Track นั่นเองค่ะ มีคนมาคอมเมนต์อวดว่า ยอมจ่ายเถอะเพื่อนฝูง ซื้อตั๋วแบบพรีเมียม หรือจ้างรถลิมูซีนที่มีบริการช่องทางพิเศษ แล้วชีวิต you จะประหนึ่งราชา เดินตัวปลิวผ่านฝูงชนที่มองตาปริบๆทำเอาพวกสายประหยัดได้แต่มองคว้านแล้วพิมพ์ตอบกลับแบบขำๆว่า โอเค ฉันยอมยืนขาแข็ง และเอาเงินส่วนนั้นไปลงขวดเบียร์ช้างดีกว่า นอกจากนี้ยังมี trick จิตวิทยานิด ๆ ด้วยนะคะ เช่น จงเลี่ยงแถวที่มีเด็กและรถเข็น เพราะนั่นคือหลุมดำแห่งเวลา ให้ไปต่อแถวพวกนักธุรกิจหรือ backpacker ที่ดูทะมัดทะแมง จะช่วย save เวลาชีวิตไปได้หลายนาทีเลยทีเดียว พอหลุดพ้นจากสมรภูมิตมมาได้ปุ๊บ จุดเช็คอินแรกที่พวกเขาพุ่งตัวไปหา ไม่ใช่วัดพระแก้วหรือดอยสุเทพหรอกนะคะคุณพี่ เชื่อไหมคะว่าเสียงส่วนใหญ่โหวตให้กับร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด เมนูที่พวกเขาถวิลหาประหนึ่งอาหารทิพย์จากสวรรค์คือ toast แฮมชีสหรือแซนด์วิชอบร้อนนั่นเองค่ะ ชาวต่างชาติหลายคนคลั่งไคล้สิ่งนี้มาก คอมเมนต์บอกว่ารสชาติแรกแห่งสยามที่สัมผัสลิ้น ต้องเป็นแฮมชีสเซเว่นกับนมเมจิขวดเล็ก ๆ เท่านั้น บางคนบอกว่ายอมฝ่าฟันคิวยาวเหยียดเพื่อสิ่งนี้แหละ มันคือรางวัลของผู้ชนะ รองลงมาที่สูสีกันก็หนีไม่พ้นสตรีทฟู้ดรถเข็นหน้าที่พัก หรือหน้าปากซอยค่ะ ประมาณว่าวางกระเป๋าปุ๊บ ต้องรีบวิ่งลงมาหาหมูปิ้ง ไก่ย่าง หรือผัดไทยทันที มีคอมเมนต์ฮาๆบอกว่า กลิ่นควันไก่ย่างคือเครื่องฟอกปอดชั้นดี หลังจากดมแอร์เครื่องบินมานาน และปิดท้ายด้วยกิจกรรมยอดฮิตคือร้านนวดค่ะ หลายคนบอกเพื่อนว่าอย่าเพิ่งไปไหน ตรงดิ่งไปร้านนวดก่อนเลย ให้ป้านวดดัดหลังให้หายกรอบแกรบจากการนั่งเครื่องบิน แล้วค่อยเริ่มทริป สรุปคือวิถีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย เขามีความสุขกับเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัวมากๆ เห็นแล้วก็เอ็นดูในความพยายามและความคลั่งไคล้ในความเป็นไทยของพวกเขาจริง ๆ ค่ะ แล้วรู้ไหมคะ ต่างชาติเขาตามรอยฝรั่งกันค่ะ เพราะหลังจากที่พวกชีเติมพลังด้วย toast เซเว่นและนวดตัวจนกระดูกเข้าที่เข้าทางแล้ว เป้าหมายต่อไปที่กำลังเป็นกระแสไวรัลจนต้องร้องกรี๊ดในปี สองพันยี่สิบหก นี้ ไม่ใช่แค่ภูเก็ต หรือเชียงใหม่แบบเดิมๆแล้วนะคะ แต่พิกัดที่ชาวเน็ตต่างชาติเขากำลังคลั่งไคล้และแชร์กันสนั่นโซเชียลตอนนี้คือ เขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เชื่อไหมคะ ว่าในสายตาฝรั่งเนี่ย เขาสกคือ Jurassic Park ที่ไม่มีไดโนเสาร์หรือไม่ก็อวตารเมืองไทยชัดๆ คลิปที่ไวรัลสุดๆ คือภาพการนอนแพลอยน้ำกลางเขื่อนเชี่ยวหลาน ตื่นมาเจอหมอกลอย อ้อยอิ่งเหนือน้ำสีเขียวมรกต คือมันสวยตะโกนจนฝรั่งคอมเมนต์กันว่า นี่มันสวรรค์หรือเปล่า ทำไมค่าที่พักถึงถูกเหมือนแจกฟรี เมื่อเทียบกับวิวระดับพันล้านขนาดนี้ แล้วที่ขำคือพวกชีชอบความลำบากแบบ luxury ค่ะ คือชอบที่ไม่มีสัญญาณมือถือ ฝรั่งเขาเรียกว่า ultimate digital detox หรือการบำบัดการติดโซเชียลแบบหักดิบ เพราะโดนตัดขาดจากโลกภายนอก จริงๆ คือไม่มีคลื่นทำให้พวกเขารู้สึกว่าได้ใช้ชีวิตจริง ๆ ได้พายคายัก ดูนกเงือก แล้วก็ถ่ายรูปไว้อวดเพื่อนตอนกลับเข้าฝั่งทีเดียว เรียกว่าเป็นเทรนด์หนีความวุ่นวายที่มาแรงแซงทางโค้งสุดๆ ค่ะ อีกพิกัดที่ตีคู่กันมาแบบสูสี และเป็นแหล่งรวมตัวของวัยรุ่น taste ดีทั่วโลก คือเกาะเต่าและเกาะพะงันค่ะ แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ไปแค่full moon party เต้นยับกันอย่างเดียวนะคะคุณพี่ เทรนด์ใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ของฝรั่งกลุ่มนี้ คือสายมูเตลู และสาย wellness ค่ะ ภาพตัดมาที่เกาะพะงันตอนนี้ เต็มไปด้วยฝรั่งนุ่งขาวห่มขาว ฝึกโยคะ นั่งสมาธิ และที่ฮิตสุดๆ คือการทำไอซ์บาธหรือลงไปแช่ในถังน้ำแข็งค่ะ คือมาเมืองร้อนตับแหลบ แต่ดันมาฮิตแช่น้ำแข็งกัน งงใจไหมคะ พวกเขาบอกว่ามันคือการปลดล็อกพลังงานบางอย่าง แต่คนไทยมองแล้วหนาวแทน กลายเป็นเกาะสวรรค์ของสายฮิปปี้ยุคใหม่ ที่ต้องไปเช็คอินให้ได้สักครั้งในชีวิต ส่วนภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังคงเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาสำหรับฝรั่งอยู่เสมอค่ะ คือใครหลงเข้าไปแล้วหาทางออกไม่เจอ ตั้งใจไปแค่สองคืน รู้ตัวอีกทีอยู่ยาวสองเดือน ที่นี่คือแหล่งรวมนักขับขี่มือใหม่ ที่เช่ามอเตอร์ไซค์แว้นกันสนุกสนาน จนมีของฝากยอดฮิตที่เรียกว่าปายแทททูหรือแผลถลอกที่ขาจากการรถล้มนั่นเองค่ะคุณพี่ ฝรั่งเขาขำกันเองในกลุ่มว่า ถ้ามา you ไม่ได้แผลกลับไป แปลว่า you มาไม่ถึงปายนะ เป็นเรื่องตลกร้ายที่น่าเอ็นดูสุดๆ ค่ะ สรุปแล้วนะคะ ในขณะที่ข่าวปาวปาว่าชายแดนต้องตรวจตรา แต่ภาพในอินสตาแกรมของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ กลับเต็มไปด้วยแคปชั่นแนวประชดประชันขำๆ เช่นกำลังลั่นลาอยู่ในสระว่ายน้ำจ้า หรืออันตรายมาก อันตรายต่อเงินในกระเป๋าเพราะของกินอร่อยเกิน คือพวกเขาช่วยกันแกงสื่อต่างประเทศที่ชอบลงข่าวให้น่ากลัว ด้วยการโพสต์ภาพความชิลระดับ สิบกะโหลก ยิ่งทำให้เพื่อนฝูงที่อยู่เมืองนอก อิจฉาตาร้อนเผารีบจองตั๋วตามมากันแทบไม่ทันเลยละค่ะ